สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะนะครับมาทำกระชังนะครับ ในราคาประหยัดนะครับ ซึ่งใช้งบประมาณนะครับ620 บาทนะครับ ใช้กระชังขนาด3คูณ3นะครับเมตรนะครับ ซึ่งอุปกรณ์การใช้ก็คือท่อ PVC นะครับ ที่เราทำเป็น รางให้อาหารสำหรับคนที่ไม่ต้องลงไปให้อาหารนะครับ ฉะนั้นก็ นี่นะครับก็จะมีถังน้ำนะครับ ขนาด 20 ลิตรก็ 4 ถังนะครับ ตามคลิปเลยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยทำ ทดสอบนะครับไว้นะครับ <coughs> นี่นะครับก็ ต่อไปเราก็จะใช้ท่อ PVC นะอันนี้คือเป็นการเบื้องต้นนะครับสำหรับทำให้คุณแม่นะครับ เพื่อที่จะได้ มานั่งผ่อนคลายอะไรเงี้ยนะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้คุณแม่นะครับ ซึ่งเราลงทุนนะครับ620 บาทนะครับซื้อกระชังนะครับ ก็จะมีลวดนะครับ ผมทำลวดไว้สำหรับดึงนะครับ ดึงให้ขึ้นลงได้นะครับ อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ อันนี้คือ สำหรับเวลาน้ำมันขึ้นมันลงอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ซึ่งคุณแม่ก็อายุ 73 ปีแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องการให้ท่านลงไปในบ่ออะไรต่างๆนี้ครับบรรยากาศในสวนก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะครับ พิกัดของเราก็คืออยู่บ้านโพสีพัฒนาหมู่ 14 นะครับ <coughs> ตำบลกุดจิกอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะครับ ขอบคุณ FC นะครับของ JPA Farm หนองบัวลำพูนะครับ ก็ ขอบคุณมากมากๆครับผมติดตามใน EP ต่อไป สวัสดีครับ